รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง 10 หน่วยงานได้แก่สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทองสรรพากรพื้นที่สัมปทานมิตรพื้นที่ธนารักษ์พื้นที่ธนาคารกรุงไทยธนาคารออมสินธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมและสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยคปภ.หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทองคบจ.เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทาง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ซื่อสัตย์โปร่งใสบริการด้วยใจรักษาวินัยทางการคลังคือเราชาวคบจ.
กระทรวงแห่งนี้มีค่า พวกเราได้มาร่วมงานการคลัง โปร่งใสทุ่มเทจริงจัง วินัยการคลังยั่งยืน เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแน่วแน่ จะร่วมดูแลสร้างความมั่นคง มุ่งงานด้วยความซื่อตรง จะคอยทำรงชาติไทย เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เพื่อนำชาติเราก้าวไกล พวกเราทุกคนภูมิใจ กระทรวงแห่งนี้มีค่า พวกเราได้มาร่วมงานการคลัง โปร่งใสทุ่มเทจริงจัง วินัยการคลังยั่งยืน เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ เหน็ดเหนื่อยแค่ไหนแน่วแน่ จะร่วมดูแลสร้างความมั่นคง มุ่งงานด้วยความซื่อตรง จะคอยทำรงชาติไทย เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เราคือคนคลัง จะไม่หยุดยั้งสร้างความยั่งยืน ให้ชาวประชาชมชื่น จุดยืนของเรามันคงนิรันดร์ โอกาสเช่นนี้ดีเลิศที่เปิดให้เราได้เป็นคนคลัง รวมใจสร้างความเป็นธรรม เพื่อนำชาติเราก้าวไกล เพื่อนำชาติเราก้าวไกล พวกเราทุกคนภูมิใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง ชาวอ่างทองนะคะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงรายการหมอคลังอุ่นใจนะคะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาโรงเรียนสตรีอ่างทอง SA Radio FM 101.75 MHz นะคะ วันนี้ก็พี่ปูนะคะ ขอแนะนำตัวเอง ชื่อนางสาวนรารักษ์คุณทีนะคะ ตำแหน่งเจ้าหน้าที่จัดผลประโยชน์ชำนาญการ ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้ได้มาจัดรายการวิทยุ แล้วก็ได้มา พูดคุยกับคุณผู้ฟังชาวอ่างทอง แล้วก็วันนี้นะคะ ตัวแทนจากสำนักงานธนารักษ์พื้นที่อ่างทองนะคะ ในคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง เป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงการคลังค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะมีข้อมูลข่าวสารดีๆจากกรมธนารักษ์เพื่อมานำเสนอให้กับคุณผู้ฟังชาวอ่างทองค่ะ โอเคค่ะงั้นก็ช่วงแรกนี้เราทักทายคุณผู้ฟังเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ช่วงที่2เรากลับมารับฟังว่าข้อมูลข่าวสารดีๆที่พี่ปูนำมาฝากจะเป็นเรื่องอะไรค่ะ แล้วกลับมาพบกันในช่วงที่2นะคะ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
ก็กลับมาพบกันในช่วงที่2นะคะ พี่ปูเนี่ยก็อยากจะมีเรื่องดีๆนะคะ มาบอกเล่านะคะ ให้กับผู้เช่าที่ราชพัสดุของจังหวัดอ่างทองเนี่ยทราบ วันนี้เรื่องดีๆนะคะ มีทั้งหมดด้วยกัน2เรื่องนะคะ แต่ว่าในช่วงที่2เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ เกี่ยวกับโครงการยกระดับการให้บริการด้านที่ราชพัสดุ TRD Smart Pay อันนี้นะคะจะเป็นแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งให้บริการด้านที่ราชพัสดุกับผู้เช่านะคะโดยตรงนะคะ ก็ความเป็นมาก็คือว่ากรมธนารักษ์ได้มีการพัฒนา ระบบเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ ซึ่งให้สอดคล้องกับพฤติกรรมนะคะของประชาชนในปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้อยากทราบจริงๆเลยว่าผู้เช่าที่รับฟังนะคะ หรือว่าแฟนรายการที่รับฟังอยู่เนี่ยท่านใดมีสมาร์ทโฟนนะคะ หรือว่ามือถืออัจฉริยะอยู่ในมือบ้าง ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของสมาร์ทโฟนเนี่ยจริงๆแล้วแทบจะทุกคนเลยนะคะที่ใช้เพราะว่าประโยชน์ของสมาร์ทโฟนเนี่ยมีมากมายเลยนะคะ แตกต่างจากมือถือสมัยก่อนเนี่ยซึ่งจะใช้ในการโทรแล้วก็รับสายนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ด้วยพฤติกรรมนะคะ แล้วก็เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น กรมธนารักษ์นะคะในฐานะหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยก็ มีการสนองรับนโยบายของภาครัฐเกี่ยวกับสังคมไร้เงินสดนะคะ หรือว่าการชำระผ่านทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แล้วก็มีการพัฒนาแอปพลิเคชันตัวนี้ขึ้นมา ซึ่งต้องบอกเลยว่า สามารถดาวน์โหลดได้ฟรีนะคะ จากทั้งระบบ iOS หรือว่า Android นะคะ การให้บริการนะคะ ก็คือว่าเมื่อผู้เช่านะคะล็อกอินหรือว่าลงทะเบียนเข้าไปแล้วเนี่ย จะสามารถดูข้อมูลต่างๆของตัวเองได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อที่เช่า อายุสัญญาเช่า อัตราค่าเช่า หรือว่าการวางหลักประกัน และที่สำคัญนะคะของแอปก็คือว่าจะมีระบบการแจ้งเตือนด้วย อย่างเช่น ปีนี้นะคะจะต้องมีการชำระค่าเช่า หรือว่าจะต้องมีการวางเงินประกันเพิ่ม อันนี้1บาท2บาท3บาทก็จะมีการแจ้งเตือน แล้วก็ระบบเนี่ย จะสามารถที่จะลิงก์ไปถึงแอปของธนาคาร แล้วก็สามารถที่จะทำการชำระให้สำเร็จได้ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมาประชาสัมพันธ์กับแฟนรายการนะคะ ช่วงหมอคลังอุ่นใจยังไงเนี่ย หากท่านใดนะคะมีญาติหรือว่าเป็น ตัวผู้เช่าเองนะคะ ก็ขอเชิญชวนนะคะให้ดาวน์โหลดได้เลยนะคะ เพราะว่าสามารถให้บริการแล้ว แล้วก็ต้องเรียนให้ทราบว่าณวันนี้นะคะของผู้เช่าของอ่างทองเนี่ยจำนวนทั้งสิ้นเนี่ย513 รายนะคะ แล้วก็ มีจำนวนที่ชำระผ่านแอปพลิเคชันเนี้ยมาแล้วถึง คิดเป็นร้อยละเนี่ยร้อยละ40เลยนะคะเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองนำไปใช้จะพบว่ามันมีความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะทุกอย่างผ่านได้บนมือถือเครื่องเดียว แค่เพียงปลายนิ้วคุณก็สามารถที่จะเข้าดูบริการต่างๆของกรมธนารักษ์ได้เลยนะคะช่วงที่2ก็เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับ TRD Smart Pay นะคะแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่3รับรองได้ว่าห้ามพลาดนะคะเพราะว่าเรื่องที่3เรื่องที่2ในช่วงที่3เนี่ยเป็นประโยชน์แล้วก็ ต่อผู้เช่าโดยตรงแน่นอนแล้วกลับมาพบกันในช่วงที่3ค่ะ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
ก็เป็นช่วงที่3แล้วนะคะตั้งแต่ต้นเลยตามที่พี่ปูได้เกริ่นกับคุณผู้ฟังไว้ว่าวันนี้กรมธนารักษ์นะคะก็มีเรื่องราวดีๆมาฝากซึ่งในช่วงที่2เนี่ยก็ได้บอกเล่ากับคุณผู้ฟังไปแล้วนะคะเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน TRD Smart Pay นะคะทุกแอป แอปเดียวจบทุกบริการของกรมธนารักษ์ค่ะคราวนี้มาสู่เรื่องราวดีๆเรื่องที่2นะคะต้อง ตามที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะคะยังคงมีอยู่ในประเทศไทยนะคะแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบในทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมตรงนี้นะคะกรมธนารักษ์ก็สนองนโยบายของรัฐบาลนะคะในการที่จะบรรเทาความเดือดร้อนนะคะของประชาชนสำหรับกรมธนารักษ์นะคะเราก็ สามารถที่จะให้ความช่วยเหลือได้โดยการที่ ลด ค่าเช่าที่ราชพัสดุซึ่งในปีที่แล้วนะคะจากการที่สถานการณ์การแพร่ระบาดเนี่ย ในช่วงนั้นซึ่งเป็นช่วงแรกของประเทศไทยเนี่ยกรมธนารักษ์ก็ได้มีการยกเว้นค่าเช่าที่ดินนะคะปี 2564 แล้วก็ปีนี้นะคะต้นปี 2565 ซึ่งตามเกณฑ์ของการชำระค่าเช่าเนี่ยก็จะต้องชำระค่าเช่าภายในกุมภาพันธ์ของทุกปีตรงนี้สำหรับค่าเช่าที่ดิน เพื่ออยู่อาศัยแล้วก็เพื่อประกอบการเกษตรนะคะสำหรับการเช่าอาคารเนี่ยก็จะเป็นการชำระทุกเดือน คราวนี้เรื่องราวดีๆที่พี่ปูบอกว่าสำหรับปีนี้นะคะกรมธนารักษ์ก็มีการยกเว้นค่าเช่าเหมือนกันก็เลยอยากจะใช้ช่องทางนี้นะคะ ส่งผ่านไปถึงผู้เช่าของกรมธนารักษ์นะคะว่าปีนี้กรมธนารักษ์ยกเว้นค่าเช่าที่ดิน ไม่ใช่สิเรายกเว้นค่าเช่าปี 2565 แต่เราจะยกเว้นให้สำหรับผู้เช่าชั้นดี ทราบไหมคะว่าผู้เช่าชั้นดีเนี่ยต้องมีคุณสมบัติอย่างไรผู้เช่าชั้นดีก็หมายถึงผู้เช่าที่ ไม่ผิดเงื่อนไขการเช่า ของที่ราชพัสดุชำระค่าเช่าต่อเนื่องไม่มีภาระค่าเช่าค้างนะคะ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ย ผู้เช่าของอ่างทองเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะเพราะว่าไม่มีใครค้างชำระค่าเช่าเนื่องจากเราได้รับการยกเว้นผลจากการได้รับค่ายกเว้นค่าเช่าปี64ก็สืบเนื่องมาจากในปีพ.ศ. 2513เนี่ยผู้เช่าของอ่างทองไม่ค้างชำระค่าเช่าตรงนี้ไม่งงเนอะคำว่าผู้เช่าชั้นดีเพราะฉะนั้น วันนี้พี่ปูก็อยากจะมาฝากถึงผู้เช่าของกรมธนารักษ์นะคะว่าให้คงความเป็นผู้เช่าชั้นดีอย่างนี้ตลอดไปเพราะว่าเวลาที่กรมธนารักษ์มีนโยบายในการที่จะให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเนี้ยผู้เช่าชั้นดีจะได้รับการพิจารณาก่อน ตรงนี้ก็แจ้งเลยเนอะว่าสำหรับผู้เช่าชั้นดีของกรมธนารักษ์ซึ่งเป็นผู้เช่าที่ดินเพื่ออยู่อาศัยสำหรับของธนารักษ์พื้นที่อ่างทองมีอยู่ทั้งสิ้นจำนวน261รายได้รับการยกเว้นแบบอัตโนมัติเนื่องจากว่าไม่มีภาระค่าเช่าค้างส่วนผู้เช่าที่ดินเพื่อประกอบการเกษตรอีกจำนวน212รายนะคะก็ได้รับการยกเว้นโดยอัตโนมัติเช่นกันเนื่องจากว่าเป็นผู้เช่าชั้นดีก็พี่ปูก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะส่วนผู้เช่าอาคารราชพัสดุและผู้เช่าเพื่อประโยชน์อย่างอื่นตรงนี้มีอยู่ทั้งหมด40ราย จะได้รับการยกเว้นเช่นกันเนื่องจากว่าเป็นผู้เช่าชั้นดีแต่การได้รับการยกเว้นนะคะเราจะมีการ ยกเว้นการเรียกเก็บค่าเช่า3เดือนคือ มีนา เมษาและพฤษภาแต่ผู้เช่านะคะจะต้องไปแจ้งความประสงค์นะคะที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่อ่างทอง ภายใน 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้ถ้ายังไงพี่ปูก็ขอฝากนะคะ สำหรับท่านผู้ฟังนะคะที่กำลังรับฟังอยู่ในขณะนี้นะคะประชาสัมพันธ์แจ้งไปยังญาติๆนะคะหรือคนรู้จักที่เป็นผู้เช่าของกรมธนารักษ์นะคะว่าหากเป็นผู้เช่าอาคารหรือผู้เช่าเพื่อประโยชน์อย่างอื่นเนี่ยจะได้รับการยกเว้นนะคะแต่ก็ต้องไปแจ้งความประสงค์ที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่อ่างทองค่ะนี่นะคะเป็นข่าวสารข้อมูลดีๆที่พี่ปูได้แจ้งไว้ตอนต้นว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังแน่นอนค่ะถ้ายังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะคะแล้วกลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
รายการหมอคลังอุ่นใจ คลังอุ่นใจ
ก็กลับมาพบกันในช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะรู้สึกว่า1ชั่วโมงเนี่ยที่ผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะกับการได้มาพบปะแล้วก็พูดคุยกับแฟนรายการนะคะวันนี้ยังไงก็พี่ปูก็ยังคงฝากนะคะเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากในวันนี้นะคะฝากไปยังคุณผู้ฟังนะคะช่วยประชาสัมพันธ์ไปยังผู้เช่าของกรมธนารักษ์นะคะดาวน์โหลดแอปกันเยอะๆค่ะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆ เพราะการเดิมเนี่ยจะต้องมีการไปชำระค่าเช่าที่เซเว่นหรือว่าไปธนาคารซึ่งเสียค่าธรรมเนียมแต่ถ้าผู้เช่าดาวน์โหลดแอป TRD Smart Pay นะคะจะสามารถชำระได้ในแอปในมือถือของเราเองเลยนะคะไม่เสียค่าธรรมเนียมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอใบแจ้งทางไปรษณีย์อีกแล้วนะคะส่วนเรื่องที่2ก็เป็นเรื่องที่สำคัญก็คือว่าปีนี้เรายกเว้นค่าเช่านะคะสิ่งที่จะฝากก็คือว่าขอให้ผู้เช่าของสำนักงานธนารักษ์พื้นที่อ่างทองนะคะคงตำแหน่งแล้วก็ครองตำแหน่งผู้เช่าชั้นดีตลอดไปนะคะเพื่อที่จะได้รับประโยชน์ดีๆจากกรมธนารักษ์นี้ค่ะหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยก็ สามารถติดต่อสอบถามนะคะได้ที่สำนักงานธนารักษ์พื้นที่อ่างทองนะคะเจ้าหน้าที่ทุกคนนะคะยินดีให้บริการนะคะสำนักงานของเราก็ตั้งอยู่ที่ชั้นหนึ่งของศาลากลางจังหวัดอ่างทองนะคะหลังเดิมนะคะแล้วก็ ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะคะแล้วก็พบกันใหม่นะคะซึ่งในโอกาสหน้าพี่ปูก็จะมีเรื่องราวดีๆของกรมธนารักษ์มาฝากคุณผู้ฟังอย่างนี้เช่นเคยค่ะขอบคุณสำหรับทุกการรับฟังแล้วก็การติดตามนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
รายการหมอคลังอุ่นใจ ดำเนินการโดยหน่วยงานสังกัดกระทรวงการคลัง 10 หน่วยงาน ได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดอ่างทอง สรรพากรพื้นที่ สรรพสามิตพื้นที่ ธนารักษ์พื้นที่ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน ธกส. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย คปภ.หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดอ่างทอง คบจ.เพื่อสนองนโยบายกระทรวงการคลังและการประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของหน่วยงานในสังกัดสู่ประชาชนสร้างความรู้ความเข้าใจก่อให้เกิดผลดีต่อประชาชนในพื้นที่จังหวัดอ่างทอง พบกับหมอคลังอุ่นใจได้ทุกวันพุธเวลา 15 น.ถึง 16 น.ทาง FM 101.75 เมกะเฮิรตซ์ ซื่อสัตย์โปร่งใสบริการด้วยใจรักษาวินัยทางการคลังคือเราชาวคบจ.